โอ้ย เร็วเร็ว40แก้หรือยัง เฮ้ย01กับ02สลับกันเห็นเปล่า เฮ้ย เฮ้ย01กับ02สลับกันเห็นเปล่า มึงเห็นไหม พิมรี่ใช้02เฮ้ย ไอ้ มึงเห็นเปล่า เฮ้ย มึงว่าได้ไง ลูกค้าเอาเบอร์พิมรี่พิมพ์40เอาเบอร์พิมรี่พิมพ์40เฮ้ย
ในห้องทอง
มึงว่าได้ไง ไอ้ พิมพ์ใช้เบอร์2โอเคเอาตลับเดียวลูกมา ตลับเดียวมา มายกมาข้างหลัง
เอ็มกล่องเล็ก กล่องเล็ก
เอาเบอร์พิมรี่พิมพ์40เฮ้ยมึงแก้ยัง แก้ยัง เฮ้ยมึงแก้หรือยัง โอ้ย มึงเอารูปดีๆขึ้นมา มึงแก้หรือยัง ไอ้ โอ้ยอันนี้ เอาออกไป เอาออกไป เป๊ะ เร็วเร็ว40ทำไม40 40 40แก้หรือยัง โอ้ย ไม่กล้าซื้อแล้วแต่เรื่องของมึง เรื่องของมึงของเป็นล้านตลับ